สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผมโอเคครับ วันนี้นะครับพี่ก็บอกเลยว่าพี่จะมาสอนทำกิจกรรมใหม่นะครับ รับไอเทมที่โคตรสุด Exclusive นะก็คือ Free Fire World Series นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอคั่นสักนิดหนึ่งนะครับผมกับ กิจกรรมนี้นะครับผมก็จะหมดแล้วนะครับ ก็คืออีก 2 วันพรุ่งนี้ตี 4นะครับ ก็คือวันนี้แหละตี 4แลกปืนได้เลยนะครับ มีกี่โทเค็นแลกเลย แล้วก็ กิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมของแอนดูนะครับ Free Fire World Series นั่นเองนะครับ ก็คือปลุกพลังแอนดูด้วยนะครับ แล้วพี่ก็จะมาสอนเล่นกิจกรรมใหม่นะครับ รับของก็คือของนี้ก็คือไอเทมสุด Exclusive นะครับผมก็คือเป็นโคตร rare เลย โอเคนะครับ ไม่ได้มีแค่ล่มแน่นอน เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ แต่อื่นสำหรับคนที่ยังไม่ top up ครับ รีบไป top up นะครับ ก็จะได้ทางด้านของระเบิดตัวนี้เลยนะครับ ฟรีๆเลย 99 เพชรและ 199 เพชรก็คือได้พิมพ์เขียว ทางด้านของชุดกล่องนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลย แล้ววันนี้ก็จะมีอะไรหลายอย่างเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมีการตอบคำถามด้วยนะครับผมนี่เลย ถ้าได้พิมพ์เขียวมาก็มาแลกเอาชุดม้าลาย หรือจะเป็นชุดหมีก็ได้นะครับผม ก็น่ารักดีนะครับผมก็ rare เลยแหละก็คือนานๆมันมาทีเนาะโอเค แล้วก็ AK มังกรโอ้โหนี่ปืนนี้พี่เหมาหมดตู้อีกแล้วนะครับผมแล้วก็ AK มังกรก็มาอีกแล้วนะครับ แต่มาแค่ 7 วันนะครับผมพี่มีสูตรบอกครับ9เพชรนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะ ตัว i ไว้ให้นะครับผมก็ไปดูได้นะครับว่าทำยังไงนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยมาแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับผม แต่พี่ก็ไม่ค่อยได้อัพนะก็คือ เล่น AK ขาวแหละแต่ก็บางทีก็สลับกันไปนะก็คือบางทีก็เล่นตัว AK นี้นะ AK Blue Flame นะครับผมก็ ก็เท่ดี ดูนี่เป็นสีฟ้าเป็นเพลิงสีน้ำเงินนะครับผมก็ดี9เพชรอันนี้พี่ได้มา9เพชรนะครับผมก็มีเบ็ดเตล็ดอะไรหลายอย่างก็คือปืน Evo คือเก็บได้เก็บนะครับผมก็นานๆมันมาทีเนาะก็ประมาณนี้เลยนี่ก็คือรอบที่2ของมันแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยก็ไม่มีหินอัพนะครับผมก็ 2,000 เพชรก็ไม่มีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็หมดไปกับลูกซองไปแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันสำหรับคนที่ยังไม่มีมีแล้วก็ดีไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่อง Free Fire World Series กันดีกว่าครับก็ประมาณนี้เลยน้องเห็นรูปถ้วยไหมไม่เลยเป็นแอนดูปลุกพลังนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะอธิบายนะครับก็คือกิจกรรมนี้ปลุกพลังแอนดูด้วยนะครับแต่ยังไม่มานะถ้ามาแล้วก็พี่จะรีบลงให้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเห็นไหมคือตอนแรกผมมันตรงแล้วมันก็เป็น ผมแบบเสยๆนะครับผมก็โคตรเท่เลยตัวแอนดูนี่เป็นตัวที่พี่เล่นตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ยังไม่มีโคโน่นะอะไรประมาณนี้นะครับโอเค กิจกรรมก็เข้าไปตรงนี้เลยนี่เข้าไปตรงประกาศนะครับผมแล้วก็เข้าไปหา ตรงที่กิจกรรมเวทีพร้อมนะครับผมนี่อันที่4นะ พร้อมซ้อมใส่เต็มนะครับได้ที่นี่ก็คือกดเข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบละเอียดละอ่อนเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเพราะว่ามีการตอบคำถามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ดีนะครับผมโอเคหน้าตามันก็ประมาณนี้บางคนอะไรอะพี่มันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่จะอธิบายทั้งหมดทั้งมวลให้ฟังเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมโอเคแต่มันมีการตอบคำถามด้วยแต่คือคลิปนี้นะครับพี่จะบอกว่าคำถามยังตอบไม่ได้อย่าเพิ่งไปตอบมั่วนะครับผมเดี๋ยวรอพี่ทำคลิปก่อนก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ดีนะครับนี่คำถามมันจะอยู่ประมาณนี้แต่คือวิดีโอที่มันเป็นตัวตั้งคำถาม มัน ยังไม่มามันน่าจะมาพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพี่ทำแล้วก็จะรีบลงให้เลยแต่วันนี้พี่ก็จะบอกคร่าวๆไปก่อนนะครับเกี่ยวกับตราด้วยนะครับผมก็ตรงนี้ก็ ทิ้งไว้ก่อนตรงนี้ก็คืออย่าเพิ่งไปตอบมาค่อยตอบนะครับผมโอเคไหม โอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตากดกระดิ่งกด Subscribe กดแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะตอบคำถามแล้วก็รีบลงให้เลยนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับตาเกียรติยศทั้งหมดต้องมี16อันนะครับผมก็คือบางคนงงเอ้ยมันคืออะไรอะพี่มีแชร์ด้วยเดี๋ยวพี่อธิบายนะครับตัวแรกนะครับผมผู้เล่นนะมีผู้เล่นเพียง 12% ที่ครอบครองตาเกียรติยศนี้ก็คือเข้าเล่นทุกวันนั่นแหละหรือวันที่ 30 ก็คือเข้าไปดู Free Fire World Series นั่นเองครับ Point มันก็จะขึ้นมาเป็น 30 นะ 5/30 นะครับผมก็เป็นตาสัญลักษณ์แรกไม่รู้ว่าของคนอื่นมันสลับที่กันหรือเปล่านะครับผมมันจะมีหลายอย่างเลยเห็นไหมแล้วก็มีตาสีทองด้วยซึ่งตานี้จะไม่บอกคุณสมบัติที่เราจะต้องทำนะครับผมก็คือมันจะสุ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบละเอียดละอ่อนเลยครับตั้งใจดูนะครับผม โอเคมาก็คือตาแรกอันแรกก็คือตากิจยกอันแรกก็คือ Free Fire World Series นะครับผมก็คือเข้าเล่นทุกวันแล้วก็วันที่ 30 นี่เข้ามานะครับก็คือ มีการแข่งขันนะ อันที่ 2 ผู้เล่น เพียง 9.1% ที่ครอบครองเกียรติยศนี้ก็คือเล่นตัวละคร 6 ตัวนะครับซึ่งไม่ใช้พลังเดียวกันก็คือเล่นโคโน่วูคองอะไรก็ว่ากันไปดาชาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือเอลอาโลกอะไรประมาณนี้เคอะไรเงี้ยให้มัน6ตัวนะครับแล้วก็อันที่3คืออะไรครับผมก็คืออยู่รอด150นาทีก็คือคุณจะไปแคมป์หรือคุณจะไปทำอะไรก็ได้นะครับก็คือกิจกรรม ตาสัญลักษณ์นี้ก็จะได้มานะครับ มีผู้เล่นแค่ 6.7% เท่านั้นนะครับคือที่เล่นเกม150นาทีนั่นเองนะครับผมก็คือเอาชีวิตรอดนั่นแหละก็คือลงในแมปอ่ะแล้วก็ไม่ตายอ่ะรวมๆกันแล้วก็150นาทีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอันที่3นะครับผู้เล่น มีผู้เล่น 8.3% ก็คือเล่นโหมด 4v4 หรือโหมด 4v4 จัดอันดับ หรือโหมดจัดอันดับครับ3ตานะครับ ก็คือเล่นจัดอันดับนั่นแหละ ก็คือจัดอันดับหรือไม่จัดอันดับก็ได้ แต่ส่วนมากก็เล่นจัดอันดับดีกว่านะ ชัวร์กว่านะครับ ตาที่ 4 นะครับ ก็จะได้มานะครับผม ส่วนตาที่ 5 นี่ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือเล่นกับเพื่อนแค่ 3 ตาเท่านั้นครับ ก็จะได้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตานี้และตาที่ 5 นะครับ ก็คืออันนี้บอกแล้วมันเกี่ยวกับแอนดูปลุกพลังจริงๆนะครับผมก็คือผู้เล่น 9.5%ที่ครอบครอง ตาแห่งนี้ก็คือใช้ตัวละครแอนดูเล่น 5 ตานะครับผมก็คือ 5 ตาเลยก็ลงไปเล่นเลย แล้วอันที่6ป่ะ1 2 3 4 5 6 7 7อ่ะ 7 หรือ 6 ก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ลืมนับตาลาย ก็คือค่า 5 ตัวนะครับผมขึ้นไปในเกมนะครับ แล้วก็นี้คือมีผู้เล่นเพียง 12% ก็คือเข้ามาชมเว็บไซต์นี้ก็คือเข้ามาหน้านี้นะครับผมแล้วก็อันที่นี้ก็คือดูเว็บไซต์นี้ทั้งหมด 5 วันก็จะได้ไปนะครับผม ส่วนอันนี้ยากนิดนึงนะครับ บางคนงงนะครับ อย่าไปงงนะครับผมก็มีผู้เล่นเพียง 11% ที่ครอบครองตรานี้เกียรติยศนี้ก็คือเช็คตาทั้งหมดก็คือน้องก็คือ อันนี้ก็คือน้องกดอันทุกอันเลย 1 2 3 4 5 6 กดไล่มาทุกอันเลยครับ ตานี้ก็จะขึ้นมา ไม่ต้องงงนะครับผมว่าทำยังไงก็คือเหมือนเรากดทุกอันอะว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ง่ายๆ ส่วนอันนี้ก็คือแชร์ไปยัง Facebook นะครับ ก็ง่ายๆเลยก็แชร์ไปเลยนะครับ Facebook อันนี้ก็ ส่วนอันนี้พี่ยังงงอยู่ว่ามันทำยังไงนะครับมีผู้เล่นเพียง 1.5% ที่ครอบครองตานี้นะครับผมก็คือ น่าจะเกี่ยวกับแชร์ทั้งหมดที่มันอยู่ในตานี้นะครับผมก็คือ 16 ตาเนี่ยก็คือว่า มันต้องแชร์ทั้งหมดนะพี่ว่านะก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยกับตรงนี้ครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ขอทำอันนี้ก่อนพี่งงจริงอย่าเพิ่งไปทำนะครับ หรือใครทำได้ก็บอกพี่หน่อยนะว่า อันนั้นทำไงแล้วก็นี่เลย ตอบคำถามทั้งหมด ตอบคำถาม CG ให้ถูกCG ใช่ให้ถูกทุกข้อนะครับ ก็คำถามก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปตอบนะเพราะว่าวิดีโอยังไม่มานะครับ ต้องรอพี่ก่อนก็ได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วจะไม่พลาดคำตอบนะครับ ผมก็รอก่อนนะครับผมแล้วก็ตาสีทองนี่ก็คือจะเป็นการสุ่มแบบอันนี้เลย อันนี้ไม่ออกนะครับ ตาปริศนาคือไม่ได้บอกว่าทำยังไงนะครับ นี่อันนี้นะครับผมก็คือได้ 6 ตาในวันเดียวก็คือพี่เล่นแป๊บเดียวแล้วมันได้ขึ้นมาพี่ก็งงเหมือนกันนะ มันได้เลยนะครับผมแล้วก็เหลืออีก 2 อันก็คือทั้งหมดเหลืออีก 4 อันแล้วก็ได้ทางด้านของตั๋ว diamond ไอตั๋วกากากหนึ่งแล้วก็ไอที่แจกในเขาเรียกอะไร tower พี่เรียก tower แล้วก็ล่มชูชีพ Free Fire World Series นั่นเองนะครับ ก็ คือของมันมีมากกว่านี้แน่นอนครับพี่รับประกันแน่นอนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือได้ร่มด้วยแล้วก็จะมีอะไรอีกหลายอย่างคือของมันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปกล่องขวัญน่ะ ก็รอเขาตอบคำถามครับถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคำถามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับแต่ต้องรอวิดีโอมาก่อนนะพี่ถึงจะตอบให้ได้นะครับก็ชัวร์ดีกว่าผิดนะครับตอบผิดก็จะไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ตอนนี้น้องๆก็คือต้องเข้าไปเก็บตราให้มันครบ16อันนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็เข้ามาตรงประกาศนี้นะครับผมอย่าลืมนะเข้ามาตรงประกาศนะครับผมแล้วก็รอ7วันเท่านั้นนะครับ Free Fire World Series นะครับผมก็จะมาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราได้อะไรมามั่งนะโอเคกล่องสุ่มปืนแล้วก็นี่ที่มันบอกมันเป็น tower นะครับผมก็ตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่เลยน้องๆเล่นกันบ้างว่าพี่มีอยู่50อันก็ได้ประมาณ50กล่องนะกับกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมก็วันนี้อีกวันหนึ่งก็น่าจะเป็น60กล่อง AK ไม่เอาเพราะว่า AK มีแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมี AK แล้วสกาชมพูไม่มีแล้วก็ PT0 ลูกซองไฟซองยาวทอมสันแล้วก็ซองควง XM8 อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ตรงนี้นะครับผมก็ทางด้านของ AK ก็มาสุ่มนะครับผมก็ ไปดูได้ครับบางคนออก9เพชรบางคนออก29เพชรอะไรแบบนี้ ก็มันออกง่ายครับส่วนอันนี้มันก็จะเหมาตู้นะครับเหมาบ้าเหมาบออะไรเหมาตั้งแต่สกาไม่ก็ดอนละเบื่อจริงโอเคไหมก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวพี่ให้ดูปืน EVO พี่นะครับว่ามีอะไรมั่งใครใจดีก็ เติมเพชรให้พี่หน่อยก็ดีนะครับผมนี่เลย ID พี่ก็ อยู่ข้างล่างแหละประมาณนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ Free Fire World Series ครับฝากกดไลค์กด
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อ เป็นตำนาน
Subscribe แชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเจอกันครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน